สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel เปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วนะครับ ตอนนี้มาถ่ายที่ร้านอาหารแล้วนะ ต่อไปจะมีสูตรอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ รวมไปถึงขนมอร่อยๆนะครับ ที่สามารถทำขายได้จริงนะครับ มาฝากกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้ส่วนผสมง่ายมากๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับนี่ตัวหมูนะครับ วันนี้ผมใช้เป็น หมูสองชั้นนะครับ หรือใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้จริงๆหมูสามชั้นก็จะอร่อยกว่า แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยสังเกตนะครับ ผมจะเอาหนังออกหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปทอดเวลาเราประทานเนี่ยมันก็จะได้ไม่มีหนังเหนียวๆนะครับทำให้เราเสียอารมณ์นะครับนะนี่เลือกติดมันแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ อ่ะ จากนั้นส่วนประกอบถัดมานะครับ ก็จะเป็นพริกสับนะครับ จะใช้เป็นพริกขี้หนู สับนะครับ จะเขียวแดงอะไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมใช้ตัวพริกขี้หนูแดงอย่างเดียวนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวต้นหอมผักชีซอยนะครับนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมเจียวเองนะ คือคลิปสอนทำกระเทียมเจียวยังไงให้กรอบนานนะครับ แล้วก็สีสวยนะครับทำไว้ให้ดูเรียบร้อยนะครับนะ ตามกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวหมูนะครับ เริ่มจาก ใส่แป้งลงไปนะครับ อ่าใส่แป้งลงไปนะครับ เยอะนิดนึงนะครับ อ่าจากนั้นตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ขยำนะครับ ก็คือให้ตัว แป้งนะครับ เคลือบตัวเนื้อหมูแบบนี้นะครับ อ่าไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปรุงรส ตัวพริกเกลือของเราอีกทีนะครับให้มันได้แบบนี้เนาะ เห็นไหมนี่ มันจะเคลือบนะครับตัวหมูนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปลงกระทะกันเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็มาทอดทันทีนะครับ อันนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะ อ่าหลังจากที่เราทอดนะครับ เห็นไหมนี่ให้มันสีเหลืองแบบนี้นะครับนะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน นะครับ อันนี้นะเคล็ดลับนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งหั่นทันทีนะ เพราะว่าถ้าเราหั่นทันทีเนี่ยตัว หมูเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาโดนแป้งนะครับทำให้ตัวหมูของเราไม่กรอบนะครับ อันนี้พักไว้ให้เขาเย็นสักนิดนึงนะครับ อ่าหลังจากที่เราพักหมูนะครับ อันนี้ผมพักไว้ให้มันเย็นเนาะ แล้วก็มาหั่นนะครับนี่ จะมีความกรอบนอกนะครับ นุ่มในนะครับอ่าเดี๋ยวลองชิมสักอันหนึ่ง นี่ครับ มันก็จะมีความกรอบนะ เดี๋ยวเราจะหั่นจนหมดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปผัดกันนะครับอ่ะก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดเลยนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะเหล็กนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ใครไม่มีกระทะเหล็กใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะครับ แบบนี้อ่ะ จากนั้นนะครับใส่ตัวพริกสับลงไปนะครับ อ่ะ แล้วก็ผัดนะครับ อ่าขั้นตอนนี้นะครับ ผมใช้ไฟไม่แรงมากนะอ่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ผมจะเจียวพริกนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมนะ อ่า จากนั้นนะครับปิดไฟก่อนเลยนะครับ เอาแค่พริกพอมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นผมจะใส่กระเทียมเจียวนะครับลงไปนะครับ อ่าขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เราต้องระวังนะตัวกระเทียมเจียวนะครับ มันจะไหม้นะ เพราะว่าถ้าเราตั้งไฟไว้ตลอดนะครับ แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเนี่ย มันจะทำให้กระเทียมเจียวเนี่ยไหม้แล้วก็มีรสชาติที่ขมนะครับ นี่อ่ะ เนี่ยเราก็ ผัดให้เขาโดนความร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าเมนูนี้นะครับง่ายมาก จากนั้นนี่ใส่หมูทอดลงไปเลยนะครับ อ่ะแล้วก็เคล้านิดนึงก่อน นะครับ นะอ่ะ นี่ เลยว่าน่ากินมาก จากนั้น ผมจะปรุงรสนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับ ด้วยเกลือ อ่าผัดพริกเกลือเนาะต้องใส่เกลือนะครับ ประมาณสักสองหยิบมือนะครับ ให้รสชาติเข้มหน่อยเพราะว่าตัวหมูของเราไม่ได้ปรุงรสนะครับจากนั้นนะครับใส่ตัวน้ำตาลทรายนะครับโรยๆไปให้ทั่วนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพริกไทยนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ใส่พริกไทยโรยไปให้ทั่ว นะครับใส่ตัวน้ำปลาลงไปนะครับ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับ ให้พอมีกลิ่นหอมเนาะอ่ะ แล้วก็เคล็ดลับของผมนิดนึง ผมจะเพิ่มตัวฮอนดาชินะครับ หรือว่าผงซุปปลาแห้งนะครับ อันนี้ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่ตัวรสดีแทนก็ได้เนาะ จากนั้นตั้งไฟนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะครับ อ่ามันจะมีความหอมของกระทงกระเทียมนะครับ นะ อ่า แล้วก็ให้ชิมรสชาติดูนะครับ ใครชอบเค็มมาก ก็เติมเค็มนะครับนะ ใครชอบหวานก็เติมหวานนะครับ แต่สูตรนี้นะครับ แนะนำให้ออกเค็มๆนะครับ จากนั้นก็ ปิดท้ายด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ นี่ก็คลุกเคล้าให้ทั่ว นะครับ ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับหมูทอดคั่วพริกเกลือนะครับ เวลารับประทานนะครับ ก็รับประทานกับเครื่องด้วยนะครับ นะนี่ อืม อ่าผมบอกเลยครับว่าตัวรสชาตินะครับ จะมีความแบบกรอบๆของกระเทียมนะครับ มีความกรอบของตัวแป้งที่เคลือบหมูนะครับ หมูเราเนี่ยไม่ได้มีรสชาติมากเนาะแต่เราปรุงด้วยเกลือเครื่องเทศต่างๆนะครับ มันทำให้มีความเค็ม มีความหวาน มีความมันๆนะครับ บอกเลยเมนูนี้ลงตัวมากเป็นได้ทั้งกับแกล้มนะครับ กับข้าวนะ สุดยอดมากๆ สามารถกินกับข้าวเหนียวได้นะครับนะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับเมนูนี้นะ ถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย